คำว่าบัญชีคนไทยแท้ก็คือหมายถึงคนที่มากดไลค์เรานะคะจะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชีนะคะมีตัวตนจริงมีคนเล่นจริงๆ เราสามารถเช็คได้ค่ะว่าใครบ้างที่มากดไลค์เรานะคะ นอกจากนี้นะคะ การปั๊มไลค์ IG เนี่ยเรามีให้เลือก2แบบ แบบแรกเป็นแบบบัญชีคนไทย แบบที่2คือแบบบัญชีคนต่างชาตินั่นเองค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ง่ายนิดเดียวใช้แค่เพียงลิงก์ IG ค่ะในการเพิ่มไลค์และวิธีนี้นะคะไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นนะคะ account เพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอน ตรงนี้นะคะกล้าการันตีเลยค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยกับวิธีเพิ่มไลค์ IG คนไทยแท้ค่ะ
เริ่มจากนะคะไปที่เว็บไซต์ pumpfor.com นะคะ จากนั้นนะคะก็ล็อกอินอีเมลกับ password ได้เลยค่ะเพื่อนๆ หัวข้อการบริการนะคะ เลือก Instagram ค่ะ
แพ็กเกจนะคะก็ให้เรียกคำว่าไลค์รูป IG คนไทยค่ะ ตรงลิงก์นะคะก็ให้นำลิงก์รูปภาพ IG มาใส่ค่ะ วิธีคัดลอกลิงก์รูปภาพนะคะ ก็เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาค่ะ เลือกรูปภาพมา1รูปเนาะ คลิกจุด3จุดด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลิงก์รูปภาพแล้วเนาะ
นำลิงก์ที่ได้มาวางในช่องลิงก์เลยค่ะ ตรงช่องจำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำไลค์ค่ะ แล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะคือ 95 ไลค์นะคะ พอเริ่มมีคนมากดไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ จะสังเกตเห็นนะคะว่าเป็นคนไทยล้วนนะคะ จาก 95 ไลค์นะคะ ตอนนี้ก็ขยับเป็นที่ 119 ไลค์แล้วค่ะ อุ้มจะ refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขยับไปที่ 142 ไลค์แล้วค่ะ ยอดยังคงทยอยขึ้นแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เวลาผ่านไปไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 195 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าคนที่มากดไลค์เรานะคะเป็นคนไทยจริงๆนะคะ แล้วก็จำนวนไลค์รูปภาพของเรานะคะใน IG เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงเนาะและจากที่จับเวลานะคะ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นภายใน1นาทีเลย คือต้องสรุปเลยนะคะพูดง่ายๆเลยว่าร้านนี้นะคะเขาทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอนนะคะ เป็นของจริงไม่โกงแน่นอนค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็ชื่อว่าร้าน Follow ไทยนั่นเอง เขาเป็นร้านค้านะคะที่ช่วยเพิ่ม engagement ปั้นโพสให้ดูดี รับทำการตลาด รับปั้นการตลาดครบวงจรนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆสนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pump follow รายละเอียดตามด้านล่างเลยค่ะ เวลาเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าเนาะในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ